สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็จะมากินข้าวที่ ห้างอะไรวะ ห้างที่อยู่กรุงเทพอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวิลด์ มันชื่อห้าง สยามพารากอน โอเค สยามพารากอน ห้างนี้ก็ ทุกคนน่าจะรู้จักดีแหละ อยู่ไม่ไกลจาก เซ็นทรัลเวิลด์ ถ้าใครจะมาห้างนี้นะ แล้วคุณอยู่ ไม่ไกลจาก แถวนี้ ให้แนะนำเลยนะ นั่งวินมอไซค์ ถ้ารถยนต์นี่โอ้โห เหนื่อยใจ รถยนต์นี่เข้ายากมากแท็กซี่ก็ไม่ได้ ไม่งั้นก็นั่งรถไฟฟ้าซะเลย ซะดีกว่า วันนี้ก็มากินกับน้องสาวอีกตามเคยนะครับ น้องสาวคนนี้ก็ไม่ใช่คนไหนคนไกล ก็ปีที่แล้วก็เคยเที่ยวด้วยกัน น้องเขา มี <coughs> ดีกรีเป็นเซี่ยวเป็นลูกครึ่งนะอังกฤษ นะครับ ก็เจอกันก็นัดกินข้าว พอดีให้น้องเขามาทำธุระช่วย แล้วก็จะคุยเรื่อง เมาท์มอย ธุรกิจนิดหน่อย น้องเขาเป็นคนน่ารัก วันนี้ก็มีโอกาสได้มากินข้าวในร้าน ชั้นแรกนะ อยู่ สยามพารากอน ร้านอาหารร้านนี้อร่อย ส่วนมากก็มีแต่ชาวฝรั่ง อาหรับมากินกัน ร้านทองสมิธ อร่อยนะร้านเนี้ย ทุกคนลองมาชิมดู ยิ่งเป็น ขนมจีน น้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำปูน้ำยาปูอร่อย กินเสร็จก็จะพากันไปทำธุระต่อ ผมมาไทยครั้งนี้มา3 เดือนคงจัดเต็มแหละ ผมคงไม่ได้หล่อไม่ได้ผอมเหมือนคนอื่นแล้วแหละ ผมเน้นใช้ชีวิตมีความสุขก็พอแล้วแหละชีวิตนี้เนาะ กินกินเที่ยวเที่ยวทำงานกลับมากินเที่ยวกลับมาทำงาน ประมาณนี้ <coughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า ทำไมผมได้ไปกับสาวสวยเยอะจัง ช่องผมมันก็บอกอยู่แล้วว่า Where is the love ความรักอยู่ที่ไหน ผมก็พยายามที่นัดเจอพูดคุยกับคนไปเรื่อยๆ เผื่อเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ากับเราได้ แต่คนที่ผมพูดคุยด้วยทุกคนนี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นเมียผมซะทุกคน มันก็เป็นมีบ้าง มีเดทกันบ้าง มีแฟนเก่าบ้าง มีน้องสาวบ้าง มีคนธรรมดาบ้าง แต่ทุกคนผมเป็นคนที่ให้เกียรตินะครับ ผมเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้หญิง ใส่รายละเอียด ให้เกียรติเขา เที่ยวก็คือเที่ยว เวลาผมเที่ยว ถ้าผมไม่มีแฟนผมก็เที่ยวแบบสุดๆ แต่ถ้าผมมีแฟนผมก็ให้เกียรติเขา หรือว่าต่อถึงจะไม่ใช่แฟน ถ้าเราได้มาเจอกันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่ friendly ให้เกียรติคุยแบบธรรมดา ดังนั้นมันก็เลยเกิดการที่เราเป็นคนอบอุ่น ก็เลยมีคนอยากเข้าหาเราเยอะ อยากคุยกับเราเยอะ ผมก็ไม่ได้มีพิษมีภัย ถ้าคนไม่รู้จักผมเขาก็จะกลัว จะคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็แล้วแต่มุมมองครับ ผมก็เปิดช่องทางให้ทุกคนสามารถเข้ามาคุยกันได้ มาฟัง mindset เผื่อวันหนึ่งเราเข้ากันได้ก็ค่อยว่ากัน ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายครับ ทำไมผมถึงโสด ก็ในเมื่อเราเข้ากันไม่ได้ หรือว่าเรียนรู้ไปแล้วมันไม่ใช่ เราก็แค่เป็นเพื่อนกัน เราไม่ได้เกลียดกันน่ะ ถ้าในเมื่อมันไปกันไม่ได้ ก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้อง แต่สิ่งที่มีที่ได้ก็คือมิตรภาพ ก็ยังช่วยเหลือเจอกันนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ อันนี้เห็นไหมอย่างน้องเขาก็เคยเจอผมอย่างปีที่แล้ว ครั้งนี้น้องเขาก็มากินข้าวด้วยอีก ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรนะ แต่น้องเขาก็ดูแลผมดีเหมือนกัน น้องเขาก็บางครั้งเขาก็ทำนั่นทำนี่ให้นะ ก็มิตรภาพดีๆนี่แหละ เห็นไหม เรากินข้าวด้วยกัน เราก็ดูเหมือนสนิทกัน ไม่ได้อะไรมากมาย ก็มีโปรแกรมหลายอย่างอยู่ มาไทยครั้งนี้ก็ต้องเคลียร์ให้มันครบให้มันหมด ผมดัดฟันนะฮะ เมื่อกี้ <laughs> กินไป เจอส้ม เจอปูดอง ก็ต้องคายทิ้ง เดี๋ยวแบล็กเก็ตแตก หมอห้ามสั่งกินของแข็ง ถ้าเป็นการพูดผมจะเป็นคนที่เจ๊กนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าการใช้ชีวิตเนี่ยผมจะเป็นคนลุยๆ ไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่ ก็นั่นแหละครับ ผมอยู่ที่ประเทศ denmark ใครที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าใครที่อยู่ประเทศเดียวกับผม ถ้ารู้จักผมก็ทักกันมาได้ มาพูดคุยหรือว่า แบบ Say hello อยากมาเที่ยวอยากมาอะไรเงี้ยผมยินดีต้อนรับทุกคนแหละ ถ้าถามหาผมอยู่ที่ประเทศ denmark ผมชื่อบี ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีแหละว่าผมเป็นคนที่ มีเพื่อนมีคนรู้จักเยอะชอบกินชอบเที่ยวไปวันๆไม่ชอบแบบมีพิษ มีภัยไม่ชอบแบบสร้างศัตรูสร้าง โจทย์กับใครฮะชอบช่วยเหลือมากกว่าอันไหนที่ผมช่วยเหลือได้ผมก็ช่วย อันไหนที่ผมช่วยเหลือไม่ได้ ผมก็ จะบอก แต่เรามา มีมิตรภาพดีๆด้วยกันดีกว่า